สวัสดีค่ะ ครูแป้ง LearningEnglish ค่ะ วันนี้นะคะ ครูแป้งจะมาในหัวข้อของ pronoun ที่ตามด้วย verb to be แล้วก็ที่ตามด้วย not นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่า pronoun ใช้คู่กับ verb to be ตัวไหน หรือออกเสียงรูปย่อยังไงนะคะ แนะนำให้ไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ ครูแป้งได้ทำคลิปเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ต่อไปจะไปดูความหมายของคำว่า not นะคะ O N T นะคะ ออกเสียงว่า not not มีความหมายว่าไม่ใช่หรือไม่นั่นเอง ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ฉันเป็นนักเรียน I'm a student. I'm a student. แต่ถ้าฉันไม่ใช่นักเรียน เราสามารถพูดได้ว่า I'm not a student. I'm not a student. ตัวอย่างต่อไป เขาเป็นคุณหมอ หรือเขาคือคุณหมอ เราสามารถพูดได้ว่า He's a doctor. He's a doctor. แต่ถ้าเขาไม่ใช่คุณหมอ He's not a doctor. He's not a doctor. ตัวอย่างต่อไป เธอเป็นคุณครู She's a teacher. She's a teacher. เธอไม่ใช่คุณครู She's not a teacher. She's not a teacher. มันคือแมว It's a cat. It's a cat. มันไม่ใช่แมว It's not a cat. It's not a cat. ตัวอย่างถัดไป คุณเป็นนักร้อง
You're a singer. You're a singer.
แต่ถ้าคุณไม่ใช่นักร้อง You're not a singer. You're not a singer. พวกเราเป็นเพื่อนกัน We're friends. We're friends. แต่ถ้าพวกเราไม่ใช่เพื่อนกัน We're not friends. We're not friends. ตัวอย่างสุดท้ายก่อนจากกันวันนี้ค่ะ พวกเขากำลังอ่านหนังสือ They're reading a book. They're reading a book. แต่ถ้าพวกเขาไม่ได้กำลังอ่านหนังสือ They're not reading a book. They're not reading a book.